โอ้ได้ครับ ใหญ่ใช้ได้ครับ โอ้อ้วนตับเลยครับผม สวัสดีครับผม มายิงปลาผมวันนี้มีแดดหน่อยครับ เนี่ย เลิกดีครับผม เดี๋ยวขึ้นไปนี่แล้วผมกอนี้แล้ว หายิงแถวร่องหญ้าเนี่ยครับ เอาปืนศูนย์มาผมวันนี้ มั่นใจกว่าครับปืนศูนย์ ยิงไม่ไกลด้วยครับ เดี๋ยวทำ ที่ขึ้นก่อนครับผมขึ้น ไม่รู้ขึ้นได้ป่ะครับ วันนี้มายิงที่ ทะเลสาบเชียงแสนครับผม อันนี้อยู่ตรงข้ามครับผม ข้างๆกันเลยครับติดกันเลยครับผม ไม่รู้ว่าจะมีปลาไหมครับ ถามน้าเขาแล้วครับน้าเขาบอกยิงได้ครับผม เดี๋ยว ขอทำห้างก่อนนะครับ จะได้ยิงปลาได้ผมจะได้ไม่เสียเวลาครับ จับไปครับผม เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวรอดูครับ ว่าจะเจอปลาไหมครับผม เดี๋ยวเครื่องยางรอเลยครับผม เหนื่อยครับ เดี๋ยว รอดูครับผมว่าจะคุ้มค่ากับ แรงที่เสียไปไหมครับ จะเจอปลาไหมครับผม <laughs> เดี๋ยวรอดูครับผม นั่งมาสักพักแล้วครับผม ไม่เจอปลาเลยครับ สงสัยจะเสียแรงฟรีครับผม ที่ทำพุ่มครับ ไม่เจอปลาผม สงสัยต้องย้ายแล้วครับ นั่งมาสักพักไม่เจอปลาซักตัวแล้วผม ไกลๆไกลๆก็ไม่เจอแล้ว เดี๋ยวย้ายดีกว่าครับผม เหมือนจะโดนนะครับเนี่ย โดนนะครับผม ตัวไม่ใหญ่ครับผม ดอกแรกก็โดนซะแล้วครับผม เจอกบด้วยครับ โดดใหญ่ครับผม นึกว่าจะไม่ลอยแล้วครับ รอตั้งนานครับผม ไม่เห็น ปลาครับผม นึกว่าจะไม่ได้ยิงปลาแล้วครับผมวันนี้ ยังได้ยิงอยู่ครับผม ไซส์ไม่ใหญ่ครับ แต่ก็ยังดีครับผมยังได้ปลา น่าจะตรงกลางเลยครับผม ตัวไม่ใหญ่ครับผม นี่ครับ <laughs> กลางเป๊ะเลยครับผม เก็บไว้ก่อนนะผม ดีกว่าไม่ได้ปลาผม แห้วมาหลายวันครับ เดี๋ยวเก็บปลาลุยต่อผม น่าจะยังมีตัวอยู่ครับ ไม่รู้ว่ามีใหญ่กว่านี้ไหมครับ อันนี้ไซส์น้อยไปหน่อยครับผม เก็บปลาลุยต่อผม นี่ครับผมสภาพไม้ครับ เดินมาจากนู่นเลยครับผม ข้างๆนี่ มีแต่ห้างครับผม ห้างเต็มเลยครับ แต่ไม่รู้จะเจอปลาไหมครับผม ลมแรงด้วยครับ โล่งไปหน่อยครับผม ฝนก็เหมือนจะมาครับ เดี๋ยวต้องรอดูครับผม ไปหาห้างขึ้นก่อนครับผม ห้างเยอะครับตัวนี้ โอ้ตัวนี้น้ำขุ่นไปหน่อยครับผม เดี๋ยวไปหาห้างขึ้นก่อนครับผม เดี๋ยวเจอกันที่ห้างเลยครับ ไม่รู้ปลามันจะลอยหรือเปล่าครับ สาหร่ายเต็มเลยครับผม มองถึงได้แค่ตรงนี้ครับผม ที่มีหญ้าเนี่ยครับ ตั้งแต่นี้ไปก็มองไม่เห็นนะครับ สาหร่ายเยอะมากเลยครับผม ไม่รู้ปลามันจะลอยไหมครับ นี่ครับผม เขาเรียกลูกอะไรไม่รู้ครับ เขาเรียกลูกอะไรไม่รู้ครับ นี่ครับ จะออกเปรี้ยวๆครับผม รอดูครับผม ว่าจะได้เจอปลาใหญ่ไหมครับผม เดี๋ยวรอครับผม ปลานิลครับผม ล่องมาอย่างลึกเลยครับ ไม่โดนครับผม ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ โอ้ยไปแล้วครับ จะขึ้นกระบอกสายใหม่ซะหน่อยครับผม เล่นอย่างต่ำครับผม ยิงไม่โดนเฉยครับ โอ้ยต้องเล็ง โอ้โห เราก็ต้องเล็งต่ำๆเลยครับ เพื่อนผมเมื่อกี้นั่งครับไม่เจอครับผมมานั่งเจอเฉยครับ ล่องมาอย่างลึกเลยครับผม น้ำก็ใสมากเลยครับ โอ้ย มีตัวอยู่ครับผม พลาดเลยครับผม ยิงไม่โดนครับผม ผมมาสับเผื่อลึกแล้วนะครับเนี่ย โอ้ตัวเล็กเต็มเลยครับปลากระสูบครับผม เดี๋ยวกระสูบก็จัดแล้วผม ถ้ายิงโดนนะครับผม เดี๋ยวครึ่งยางก่อนครับ เมืองของดีกำลังจะมาครับผม นู่นครับ ไอ้ขาวๆนู่นนี่ฝนกำลังตกอยู่นะครับเนี่ย ทางนี้ก็กำลังจะมาแล้วครับ มืดมาเลยครับผม ดูครับ ด้านนี้ก็กำลังจะมืดแล้วครับผม ไม่น่าจะเหลือผมน่าจะได้เปียกครับ เดี๋ยวนั่งดูสักพักครับผมไม่เจอก็ ย้ายครับผม เจอไปตัวเดียวก็ ไม่เจอแล้วครับ ไม่เห็นโผล่มาเลยครับผม เหมือนมันจะหลงมาครับผม นู่นครับผม คอกปลาช่อนครับผม ตัวนั้นคอกหนึ่งครับ ตัวนี้อีกคอกหนึ่งครับผมนี่ครับ คอกเล็กๆครับผม ตัวนู้นนู่นครับปลานิลครับผม นู่นครับไปครับ โอ้ยมาเป็นโอ้โดนครับผม โดนครับโดนครับ อันนี้ปลานิลครับผม นี่ครับ โดนครับ นู่นครับ โอ้ยหมุกเข้าสาหร่ายแล้วครับ ไซส์ใหญ่อยู่ครับตอนนี้ โหอ้วนด้วยครับ เดี๋ยวลงไปเอาเดียวครับ มาเป็นคู่เลยครับผม นึกว่าจะไม่โดนนะครับ โอ้ได้ครับ ใหญ่ใช้ได้ครับ โอ้อ้วนตับเลยครับผม มาเป็นคู่เลยครับผม นึกว่าจะยิงไม่โดนครับ สุดท้ายก็ได้ครับผมตัวใหญ่ เรียบร้อยครับผม ตัวอ้วนเลยครับดูครับ เกือบไม่โดนครับผมนี่ครับ มาหางหลังให้นี่ครับกำลังว่ายหนีครับผม2ตัวครับ เจอแต่ไซส์ 4-5 ขีดครับ พอมาเจอไซส์นี้ก็ตื่นเต้นเลยครับผม เดี๋ยวเก็บปลาไว้ก่อนครับผม นี่ครับ5 นิ้วได้ครับผม นี่ครับเกือบโลอยู่ครับผม
อย่ามาสะบัดเขาตาย <laughs> โอ้ยอย่าอย่าอย่า
กลับบ้านนะครับผม หมดเวลาแล้วครับ นี่ครับผม สภาพไม้ครับมีแต่หญ้าครับผม ที่แรกกะจะมายิงด้านนี้ครับ หนักกว่าเดิมอีกครับผมลมก็แรงครับทาง ที่ขึ้นก็ไม่มีครับผมไม่มีห้างเลยครับ ก็เลยจะกลับบ้านแล้วครับ วันนี้ก็ได้ไป4 ตัวครับผม ผมได้ไป2ครับเพื่อนได้ไป2ครับผม กลับบ้านนะครับ พอได้ปลาผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพาไปยิงปลาใหม่ครับ ช่วงนี้ แดดเริ่มออกแล้วครับผม เริ่มออกไม้ได้แล้วครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม